เช็ครถครับ ตรวจความเรียบร้อยก่อนส่งงาน แม็กวันยังไม่ยอมให้ขี้เลย สีขาวนะครับ บริสุทธิ์ผุดผ่อง ผลงานจากร้าน Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ ในคันนี้นะครับ ชุดแต่ง จี หกสาม Tank สามร้อย เป็นชุดยอดฮิตนะครับ ในตอนนี้สำหรับรถ จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank สามร้อย ก็คันนี้เป็นคันที่ สิบ กว่าแล้ว เป็นคันสีขาว คันนี้น่าจะเป็นสีขาวคันแรกของเรา หลังจากที่ได้ทำในส่วนของสีดำไปทำเป็นสีสีบรอนซ์ไป ทำสีชมพูไปนะครับ คันนี้เป็นสีขาวคันแรกเลย ก็ประมาณนี้สีขาวตัดดำเงานะครับชายล่างดำเงา แล้วก็ฮูดตรงที่เป็นฮูดหลังคาดำเงา สปอยเลอร์ดำเงา ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยชายหลังเนี่ยก็เป็นดำเงา ครอบยางอะไหล่หลังก็เป็นสีขาว ชายล่างหลังเนี่ยเป็นสีขาว ไอ้ตรงปีกข้างเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ดำเงา ส่วนของฝานี้เป็นสีขาวนะครับ ก็คันนี้ custom ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการเลย ขาวทั้งคันอย่างนี้ดีกว่าขาวโอโม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ชุดแปลง ซี หกสาม เดี๋ยวคันนี้ไปทำการใส่แม็กยางต่อนะครับทำประตูดูดไฟฟ้าประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหล่อแค่ไหนขอบคุณครับ